สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะฟ้าจะมาบอก เรื่องที่มีคนทักเข้ามาเยอะทั้งทางเพจหรือว่าทางช่อง YouTube ของฟ้านะคะ ว่า เวลาเราเลี้ยงด้วงนะคะเลี้ยงด้วยสาคูหรือมันนะคะสามารถถ้าเราเลี้ยงด้วยสาคูแล้วไปเติมด้วยมันได้ไหมหรือว่าเลี้ยงด้วยมันแล้วไปเติมด้วยสาคูได้ไหมพอดีว่าเมื่อคืนนี้ฟ้ากำลังจะเติมอาหารใช่ไหมมันมีทั้งสองสูตรเลยทั้งสาคูหรือมันใช่ไหมฟ้าก็ผสมอาหารเสร็จฟ้าก็จัดเรียงไว้แถบนี้เป็นมันนะคะผสมอาหารแบบเลี้ยงด้วยมันอะแถบนี้เลี้ยงด้วยสาคูอะแต่ทีเนี้ยเวลาฟ้าจะเติมรอบแรกแยกพ่อแม่พันธุ์เสร็จปุ๊บฟ้าก็มาเติมอาหารเลย แต่ด้วยความว่าฟ้าทำคนเดียวนะ <laughs> ฟ้าก็เลยลืมว่าแถบเนี้ยมันด้วยแบบว่าเนี้ยมันใช่ไหมอันนี้สาคูใช่ไหมฟ้าก็ผสมเสร็จฟ้าก็เอากะละมังที่เป็นอาหารนะรอบแรกจะมาเติม ไปได้ครึ่งทางแล้วอะเติมไปแบบสาคูอะเลี้ยงด้วยมันอะแต่ว่าเอาสาคูไปเติมอะ หมดแล้วอะแล้วหันมาอีกทีจะเติมเลี้ยงด้วยมันจะมาเติมด้วยจะมาเติมมันอะไรเงี้ยอ้าวอาหารสลับกัน อันนี้มันเป็นความผิดพลาดของฟ้านะคะฟ้าไม่ได้ทดลองอะไรแต่อย่างใดเลยแต่จะมาบอกผลสรุปว่ามันใช้ได้ไหมนะสำหรับคนที่ถามเข้ามาหรือว่าไขข้อสงสัยตรงนี้ มาดูกันว่าผลลัพธ์มันเป็นยังไงนะแต่ว่าฟ้าเติมเมื่อคืนใช่ไหมแล้วตอนเช้าฟ้ามาดูแล้วอ่ะฟ้าจะมาสรุปแล้วมาเปิดให้ดูไปพร้อมๆกันนะคะ นี่ เลี้ยงด้วยสาคูนะกะละมังนี้ฟ้ายังไม่ได้เติมเนี่ยมันอยู่ตรงนี้เนาะ ฟ้าเลี้ยงด้วยสาคู7กะละมังใช่ไหมแล้วฟ้าเลี้ยงด้วยมันอ่ะ6กะละมังแล้วมาผสมอาหารวางเรียงกันมันก็เลยลืมอ่ะจะบอกว่าอันนี้เลี้ยงด้วยสาคูอันนี้แยกพ่อแม่พันธุ์แล้วนะคะเนี่ยแยกพ่อแม่พันธุ์แล้วเลี้ยงด้วยสาคู ก็จะอันนี้ยังไม่ได้เติมนะอันนี้ยังเป็นอาหารเก่าอยู่นะคะที่ลงพ่อแม่พันธุ์ไปแล้วฟ้าแยกไปแต่ทีนี้นี่อันนี้ อ่ะค่ะดูอันนี้นะฟ้าเติมอันเนี้ยฟ้าเลี้ยงด้วยมันแต่ดันเอาสาคูอ่ะ เอาผสมอาหารด้วยสาคูใช่ไหมโอ้ยผสมอาหารด้วยสาคูแล้วก็เอาที่เลี้ยงด้วยมันอะมาคว่ำกะละมังมาเดี๋ยวมาเปิดดูกันพร้อมกันเลยนะคะนี่ นี่ค่ะข้างล่างก็เป็นสาคูนะแต่อาหารเก่าเขาเป็นมันแล้วมาดูกันว่าผลลัพธ์มันลูกด้วงเป็นไงตายไหม นี่ค่ะด้วงไม่น็อกอาหารตายนะคะ ถ้าน็อกอาหารตายอะเติมตั้งแต่เมื่อคืนใช่ไหมเช้ามาเรารู้แล้วว่าด้วงเราอะขึ้นมาลอยแพตายแต่นี่นะคะผลสรุปคือไม่ตายใช้ได้นะคะสำหรับ เลี้ยงด้วยมันแล้วมาเติม ด้วยสาคูข้างล่างเป็นสาคูนะเดี๋ยวจะเอาให้ดูเดี๋ยวจะหาว่าฟ้าโมนะคะนี่ค่ะสาคูจริงๆนะนี่เนื้อยังอยู่เลยเพราะว่า ผสมเมื่อคืนเติมเมื่อคืนอ่ะและข้างบนเป็นมัน นิดเดียวค่ะลูกค้าเติมอาหารนะ ที่ฟ้าบอก ไม่ว่ารอบหนึ่งรอบสองรอบสามแต่ว่าด้วงเนี่ยมันจะมีปัญหารอบสองหรือรอบสามพอเขาโตมากเต็มที่แล้วนะคะ ให้เน้นไปด้วยอาหารเก่าเขาเป็นหลักให้เขาเนี่ยค่ะให้เขากินผ่านอาหารเก่าลงไปได้กินอาหารเก่าลงไปแล้วไปกินอาหารใหม่เขาจะไม่น็อกนะนี่ค่ะ มาดูด้วยเลี้ยงด้วย สาคูแล้วเติมด้วยมัน อย่าสับสนนะเห็นไหมมันมีไม่มีตายเลยดูหน้าอาหารนะคะฟ้ายังไม่ได้คุยนะ เลี้ยงด้วยสาคู นี่สาคูนะคะความ กากใยสาคูยังอยู่เลยไปเดี๋ยวไปดูข้างล่างกันว่าด้วงเป็นไงมั่งเดี๋ยวคุยให้ดู แล้วจะบอกเดี๋ยวฟ้าจะเลี้ยงด้วยมันนะ ฟ้าไม่ได้เลี้ยงด้วยกากมันนะคะฟ้าเลี้ยงด้วยมันตีป่นนะคะมันตีป่นนี่ค่ะดูเลยค่ะ ด้วงฟ้าไม่ตายนะคะการเติมอาหาร เน้นย้ำว่าฟ้าไม่ได้ทดลองหรือว่าอะไรอันนี้เป็นความผิดพลาดตั้งแต่เมื่อคืนแต่ผลลัพธ์ของฟ้าเลยคือได้ผลนะคะว่าที่ถามเข้ามาว่าเลี้ยงด้วยสาคูเติมด้วยมันได้ไหมหรือว่าเลี้ยงด้วยมันแล้วไปเติมด้วยสาคูได้ไหมวันนี้ทำคลิปให้ดูแล้วนะคะนะ นี่ค่ะเป็นมันเดี๋ยวจะเอาให้ดูว่าข้างล่างเป็นมันจริงไหมไม่ได้ทำคลิปหลอกนะคะว่ามันได้ผลหรือไม่ได้ผล นี่ค่ะ อันนี้มันตีป่นของฟ้าเลยนะคะเผื่อมีลูกด้วงตัวเล็กนะคะทำเบาๆสรุปแล้วนะคะสำหรับคนที่ทักเข้ามาถามเยอะแยะเลยมันได้ผลนะคะมันใช้ได้นะฟ้าเคยฟ้ามีเรื่องจะบอกใครเป็นเหมือนฟ้าเปล่าไม่รู้นะเรารู้เนอะว่าต้นสาคูเขาไปทำเป็นแป้งกินได้ใช่ปะทำเป็นแป้งเม็ดสาคูเลยน่ะฟ้าก็เลยชิมสาคูที่แบบว่าฟ้ากำลังจะมาผสมอาหารน่ะรู้ว่ารสชาติมันเป็นไงรสชาติมันจืดๆอ่ะมันเหมือนแบบเรากินเคยกินเปลือกมะพร้าวไหมชิมอ่ะฟ้าชิมอ่ะแล้วมันเป็นแบบนั้นจริงๆนะมันเป็นแบบรสชาติมันจืดๆ ตอนเป็นเหมือนแป้งอะไรเนาะนี่ค่ะมาผลสรุปคือ ใช้ได้นะคะเลี้ยงด้วยสาคูสามารถเอามันมาเติมได้นะคะนี่ค่ะ แล้วก็เลี้ยงด้วยมันสามารถเติมด้วยสาคูนะคะ เดี๋ยวฟ้าจะมาทำให้ดูลองทำให้ดูเพราะว่าฟ้าผสมอาหารตั้งแต่เมื่อคืนแล้วแหละเนี่ยอันนี้มันนะคะมันตีป่นที่ฟ้าใช้ มันตีป่นที่ฟ้าใช้เนี่ยฟ้าเน้นย้ำเรื่อง เปลือกมะพร้าวสับแบบนี้เลยเป็นชิ้นๆนี่นะคะที่ใส่ลงไปแต่ว่าฟ้าจะมาเติมให้ดูว่าฟ้าเลี้ยงอันนี้เลี้ยงด้วยสาคูนะคะที่ลงพ่อแม่พันธุ์ไปแล้วมีด้วงในนี้นะเลี้ยงด้วยสาคูแต่ทีเนี้ยฟ้าจะบอกว่าเลี้ยงด้วยอะไรก็เติมด้วยอันนั้นเป็นการดีที่สุดนะคะแต่ว่าทีเนี้ยมันเป็นความผิดพลาดฟ้าแล้วฟ้าก็เลยมาแชร์ประสบการณ์ว่ามันใช้ได้จริงนะมันก็ใช้ได้ผลนะแต่อย่างที่บอกไปนะคะเลี้ยงด้วยอะไรก็เติมด้วยอันนั้นก็มันเป็นทางเลือกที่ดีที่สุดนะ การเติมอาหารรอบที่หนึ่งนะคะรอบที่หนึ่งอันนี้ เนี่ยเลี้ยงด้วยสาคูฟ้าทำแบบนี้เลยนะฟ้า ผสมอาหารเสร็จฟ้าก็ทำแบบนี้ นี่ค่ะ คว่ำกะละมังเลยค่ะรอบที่หนึ่ง ลูกด้วงเยอะไหมอ่ะ นี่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 โชว์หน่อยโชว์ลูกด้วงหน่อย นี่ อันนี้ไหมคะเนี่ยตัวด้วงนะคะกำลังมุดอาหารเก่าลงไปนะเนี่ยให้เขาผ่านอาหารเก่าดีที่สุดนะคะ ลูกค้าค่ะ ค่ะสำหรับใครที่กำลัง ศึกษาวิธีการเลี้ยงด้วงสาคูด้วงมะพร้าวนะคะ ฟ้าก็ฝากติดตามที่ช่อง YouTube ฉันมีเขาด้วยนะคะ แต่ถ้าใครสนใจชุดทดลองเลี้ยงด้วงดุกดุกด้วงสดด้วงฟิตด้วงดุกดุกทอดนะคะ ฟ้าก็สามารถติดต่อทางแฟนเพจ Facebook ฉันมีเขาได้นะคะ เดี๋ยวฟ้าจะแปะลิงก์ที่ใต้คลิปวิดีโอนี้ทั้งเบอร์โทรหรือว่าไลน์นะคะ เบอร์โทรกับไลน์เนี่ยมันจะอยู่ใกล้กันเนาะค่ะฟ้าก็ฝากไว้ด้วยนะ